เดินทางมาถึงตำแหน่ง Manager หรือตำแหน่งผู้จัดการกันแล้วค่ะ จริงๆ ตำแหน่งเนี้ยค่ะ หลายๆ คนน่ะอาจจะเป็นถ้าเกิดว่าเหมือนเราทำงานเซิร์ฟเวอร์มา เรารู้สึกว่าอิ่มตัวกับการต้องดูแลลูกค้าแล้วอะค่ะ เราอยากจะมาดูแลลูกน้องแทน ดูแลความเรียบร้อยแทน การทำงานในตำแหน่ง Manager เนี่ย กับการที่ถ้าเทียบกับว่าลงแรงอะค่ะ จะเริ่มเบาขึ้นหน่อย คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะต้องวิ่งไปวิ่งมายกของฟุบฟับหนักต่างๆ แต่ Manager นะคะ เราอะจะไม่ต้องไปยกของหนัก เพราะเราจะต้อง assign ตำแหน่งให้ลูกน้องวางคนให้ถูกต้องอยู่แล้ว ซึ่งหน้าที่ของ Manager จริงๆ แล้วเนี่ยก็คือว่าวางคนให้ถูกตำแหน่ง 1 เลย 2 ก็คือดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างของร้านอาหารนั้น เพื่อรายงานเจ้าของร้านถึงปัญหาค่ะที่ถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุงเดี๋ยวนี้หรือว่าต้องปรับปรุงในไม่ช้าด่วนด่วนที่สุด หรือที่ต้องปรับปรุงแบบยังรอได้อยู่ เพื่อความเสถียรภาพในระยะยาว เพื่อให้ลูกค้าทุกคน happy แล้วก็เจ้าของร้าน happy ด้วย อีกทั้ง Manager ยังจะต้องคุมยอดรายรับรายจ่ายอะค่ะ ก็คือรายรับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมคะ จะต้องขายดี อย่างน้อยเนี่ยถึงไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะต้องคงความเป็นมาตรฐานเอาไว้ ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าเอ๊ะขายเริ่มไม่ดีละ ก็จะต้องคอยคิดโปรโมชั่น หรือเขาอาจจะมีคนคอยช่วยเขาเหมือนคนคู่คิด เช่นผู้ช่วยของเขา หรือเขาอาจจะปรึกษาเจ้าของร้านด้วยก็ได้ บางทีอาจจะขอความเห็นจากเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงดีทำยังไงดีให้เราขายของดียิ่งขึ้น ซึ่งก่อนที่จะเริ่ม shift นะคะ มันจะมี shift lunch shift dinner ใช่ไหมคะ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ทำ side job เสร็จเนี่ย manager ก็จะคอยมา brief ก่อนว่าอ้อวันนี้มีอะไรไม่มีอะไร อะไรหมดบ้าง มี special อะไรบ้าง ต้องการอยากจะให้ช่วยรีบขายอะไรบ้าง เพราะบางทีอะค่ะ อาหารต่างๆ เขาก็จะมี shelf life ต่างๆกันไป 3-5 วัน บางที manager อาจจะให้เราขายรีบขายให้หมดก่อนที่จะถึงวันที่ 4 วันที่ 5 ก็ได้ อยากให้ขายให้หมดเลยภายในวันนี้เลย วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องคอยมาบอกเรา แล้วเขาก็จะคอยผลักดันเรา เช่น ถ้าสมมติว่าเราทำยอดขายได้เซิร์ฟเวอร์ค่ะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ทำยอดขายได้เท่าไหร่ manager อาจจะมีรางวัลให้ อาจฉีดให้ ก็คือเขาจะต้องคอยดูแลความเรียบร้อยของร้าน แล้วก็คอยทำให้ร้านขายดี ไม่มีปัญหา คอย backup ในส่วนต่างๆ คอยสั่งของใช่ไหมคะ คือเอาเป็นว่าดูแลทั้งหมดเลยละกันของร้าน Manager บางที่อะค่ะ ต้องเสิร์ฟด้วยนะคะ เขาก็จะเรียกว่า Server Manager นั่นเอง